ท่าน สมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ได้เดินทางลงมาพื้นที่จังหวัดยะลาและก็จังหวัด ปัตตานีด้วยนะครับโดยเมื่อ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับทางที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะนะครับคุณผู้ชมได้เดินทางลงมาในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับเพื่อที่จะมาให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนพร้อมกันนี้นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้รับฟังบรรยายสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำและก็พื้นที่ประสบอุทกภัยรวมทั้งติดตามสถานการณ์น้ำระดับของน้ำในเขื่อนบางลางแล้วก็ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบานังสตาจังหวัดยะลานะครับซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพในพื้นที่ ปากาฮารังนะครับเราไปดูภาพของพื้นที่จังหวัดยะลาก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่ท่านจะไปที่ปากาฮารังท่านมาที่ยะลาก่อนนะครับอ่านี่นะครับก็ถือก็เป็นภาพที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเมื่อช่วงเช้านี้อย่างที่ผมบอกนะครับในหลังจากที่ท่านได้เดินทางมาที่นี่นะครับท่านก็ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงกับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านบอกอย่างนี้นะครับท่านบอกว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งเกิดจากอิทธิพลของพายุเจราวัตและก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ตลอดจนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างทำให้ภาคใต้ตอนล่างนี่ก็มีฝนตกหนักนะครับและก็ท่านบอกนะครับว่าท่านก็ได้สั่งการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับ พร้อมกันนี้นะครับท่านบอกนะครับว่าท่านได้กำชับกับเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆให้มีการฟื้นฟูเยียวยาและก็แก้ไขปัญหาในจุดต่างๆที่ ประสบอุทกภัยนะครับเพื่อที่จะให้กลับสู่สภา สภาพปกติโดยเร็วนะครับและก็ได้มีการมอบหมายให้กับสทนช เพื่อบูรณาการร่วมกับกรมชลประทานและก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ภาคส่วนต่างๆนะครับในการที่จะวางแผนการบริหารการจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์พร้อมทั้งให้กรมประชาสัมพันธ์และก็สอบตนะครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่จะสามารถแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอย่างทันท่วงทีนะครับขณะเดียวกันนะครับทางด้านดรสุรศรีกิติมงคลนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการสทนชนะครับท่านก็บอกนะครับว่ารองนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้หน่วยงานราชการได้ดำเนินงานตาม สิบสอง มาตรการรับมือฤดูฝนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพร้อมกับรายงานผลการดำเนินการทั้งหมดให้กับสทนชรับทราบอย่างต่อเนื่องและก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ ให้เป็นข้อมูลในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโดยเร็วนะครับนอกจากนี้นะครับทางสทนชเองก็ได้มีการกำชับให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อแจ้งเตือนและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับคุณผู้ชม ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านทางสทนชนะครับก็ได้ออก มารายงานกับพี่น้องประชาชนอีกนะครับว่ายังคงต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนในเขตพื้นที่ต้นน้ำสุขีรินและก็อำเภอแว้งในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลานะครับก็อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางสำหรับพื้นที่เหนือเขื่อนบางลางนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทำอำเภอตานทานโต แล้วก็อำเภอบานังสตานะครับผู้ชมครับ ก็จะต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมอ่านี่ก็เป็นในส่วนของทางสทนชก็ได้รายงานผลให้กับท่าน ฝ่ายภาคส่วนต่างๆที่มาร่วมให้การต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในขณะนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์น้ำในเขื่อนบางลางนะครับของจังหวัดยะลานะครับซึ่งถือว่าเป็น เป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงที่จะสามารถรองรับน้ำได้อีกนะครับผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อช่วงต้นรายการนะครับว่าน้ำ มีในเขื่อนบางลางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมครับ